Shark รู้ไหมคะว่าคนไทยเนี่ยชอบทานชาบูหมูกระทะปิ้งย่างเป็นจำนวนมากเลยค่ะจนทำให้ธุรกิจประเภทนี้ค่ะมีมูลค่าสูงถึง 23,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ และในทุกๆปีค่ะยังมีอัตราการเติบโต 10-20% ในทุกปีด้วยนะคะปัญหาส่วนใหญ่ของผู้ประกอบการเหล่านี้ค่ะก็จะเจอปัญหาเรื่องคุณภาพสินค้าค่ะ2ค่ะเรื่องของราคาค่ะแล้วก็3เรื่องของช่องทางการสั่งซื้อค่ะเพราะว่าโรงงานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโรงเฉพาะค่ะโรงหมูก็จะมีแค่หมูโรงเนื้อก็จะมีแค่เนื้อจะทำให้ผู้ประกอบการไม่สะดวกในการทำธุรกิจค่ะ2ค่ะก็จะเป็นการเพิ่มค่าจัดส่งให้กับผู้ประกอบการด้วยค่ะ คำถามวันนี้ก็คือว่ามีโรงงานไหนแล้วก็บริษัทไหนเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้หรือไม่คำตอบวันนี้คือมีค่ะ บริษัท Perfect Food Frozen จำกัดโรงงานผลิตวัตถุดิบชาบูหมูกระทะปิ้งย่างแบบพืชสวนผสมครบจบในที่เดียวค่ะ ปัจจุบันเราให้บริการค่ะผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายวัตถุดิบให้กับกลุ่มลูกค้า B2B ค่ะแบบมีหน้าร้านไม่มีหน้าร้านแล้วก็ร้านเล็กแล้วก็ร้านใหญ่ค่ะรวมถึงกลุ่ม B2C ค่ะซื้อไปทานทั้งของสดแล้วก็ของแช่แข็งค่ะผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะแล้วก็ยังมีห้างสรรพสินค้าในส่วนของแปรรูปบางส่วนค่ะ ในอนาคตเนี่ยเรายังสามารถต่อยอดแตกลายค่ะสร้าง branding ให้แข็งแรงค่ะเช่นเปิดช็อปแฟรนไชส์ค่ะหรือว่าชาบูอโลนในแบรนด์ของตัวเองได้ด้วยค่ะแล้วก็ยังสามารถผลิตสินค้าค่ะส่งออกให้กับเพื่อนบ้านในอนาคตได้ด้วยนะคะปัจจุบันเรามีทุนจดทะเบียนที่5ล้านบาทค่ะ เรามีเครื่องจักรแล้วก็โรงงานขนาดย่อมเป็นของตนเองค่ะ จุดเด่นของเราค่ะคือเราเนี่ยมีประสบการณ์ด้านการทำซื้อมาขายไปมาก่อนค่ะมีประสบการณ์มากๆแล้วเราก็มีรายชื่อลูกค้ามากกว่า300 user ถึงณปัจจุบัน2ค่ะเรามีสูตรเฉพาะของโรงงานเราค่ะ3ค่ะเรารู้ช่องทางการซื้อวัตถุดิบในราคาต้นน้ำเป็นอย่างดีค่ะ4ค่ะเราเนี่ยรู้วิธีการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าแล้วก็คู่ค้าของเราเป็นอย่างดีค่ะ ปัจจุบันค่ะมูลค่าธุรกิจของเราค่ะมียอดขายรวมอยู่ที่14ล้านบาท ใช้ระยะเวลาเพียงแค่7เดือนเท่านั้นค่ะเป้าหมายของเราปีนี้ตั้งใจจะปิดที่30ล้านบวกๆค่ะในปีแรก กำลังการผลิตเฉพาะเครื่องจักรของเราค่ะสูงสุด6ตันต่อวันต่อชนิดนะคะยังไม่รวมกำลังการผลิตอื่นๆค่ะ วันนี้บริษัท Perfect Food Frozen จำกัดตั้งใจจะมากราบเรียนเชิญ Shark ทุกท่านค่ะ ให้เข้าร่วมสนับสนุนและร่วมลงทุนค่ะด้วยข้อเสนอเงินลงทุน10ล้านบาทแลกกับหุ้น 20% ค่ะ
แล้วมันต่างจากเจ้าอื่นที่อยู่ในตลาดยังไงคะ
มันต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าเราเป็นต้นน้ำเลยค่ะ ราคาเราก็จะหาได้จากต้นน้ำเลย
วัตถุดิบอย่างหมูกับเนื้อมาจากไหน
จริงๆเรามาจากฟาร์มเลยค่ะเรามีฟาร์มมี
ฟาร์มเลยค่ะ
contract farming ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าเราขายดีขึ้นกว่านี้เนี่ยมันเราสามารถจะหาพอไหมครับ
ฟาร์มในเมืองไทยถือว่ามีเยอะมากค่ะแต่ว่าจะแตกต่างสายพันธุ์ค่ะฉะนั้นเกณฑ์ตัวที่เขาใช้กันอยู่ถือว่ามีเพียงพอค่ะชักเต้
มีพนักงานอยู่ที่บริษัทประมาณกี่คนคะตอนนี้
ประมาณ 10คนค่ะรวมฝ่ายผลิตค่ะตอนนี้ยังเป็นองค์กรเล็กๆค่ะใช่ค่ะเพราะทุกคนทำงานกันเองหมดเลยค่ะทุกคนช่วยกัน
ทุน5ล้านบาทชำระเต็มไหมครับ
ชำระเต็มค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีทุนหมุนเวียนเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ล้านกว่าบาทที่เหลือจะเป็นทรัพย์สินค่ะตู้แช่รถห้องเย็นค่ะเครื่องจักรค่ะแล้วก็พวกอุปกรณ์สำนักงานต่าง
เป็นทรัพย์สินค่ะ
เพิ่งทำมา7 เดือนแล้วป่ะฮะ
ๆเราทำมาเป็นโรงงาน7 เดือนค่ะชากฤษแต่ว่าเปิดเป็นซื้อมาขายไปมาก่อนค่ะใช่ค่ะ
เป็น trading มาก่อนค่ะ
พอเรามาเราก็มาลงศึกษาเลยค่ะว่าพอถอยมาจริงๆเนี่ยกำไร margin มันเยอะขึ้นจริงๆค่ะเพราะว่าต้นน้ำเนี่ยโอ้มันมี gap ค่ะเยอะมากเพราะว่าตอนเราเป็น trading เนี่ยสมมติว่าเราขายหมูอยู่ที่ประมาณ130 บาทพอเป็นโรงงานปุ๊บเนี่ยเราจะถอยมาที่110 บาท109 บาทกำไรของ trading ค่ะมันจะถูกบีบอัดตรงช่วงนี้แหละค่ะช่วงที่เป็นของโรงงานกับ135กับ109เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยแต่ถ้าเราเป็นโรงงานเนี่ยเราซื้อจากต้นน้ำจริงๆราคาแค่หลัก10 บาทเองค่ะ
แล้วกำไรบรรทัดสุดท้ายครับอยู่เท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆ
เหลือ 15-20% ค่ะ shark
ตอนนี้โรงงานเป็นบ้านหรือว่าเป็น
เป็นอาคารที่เป็นโกดังเก่าค่ะแล้วเราไปเช่าเขาค่ะ
ได้เงิน10 ล้านไปทำอะไรคะ
มี3ส่วนค่ะส่วนแรกจะนำมาพัฒนาโรงงานค่ะให้ได้มาตรฐานสากลค่ะเราสร้างโรงงานด้านข้างเราเช่าพื้นที่เพิ่มเพราะตอนนี้ก่อสร้างแล้วค่ะ
ใช้เงินเท่าไหร่คะใน10 ล้านเนี้ย
ประมาณล้านกว่าบาทค่ะเพราะว่าเครื่องจักรเรามีหมดแล้วค่ะ
ทีนี้บอกว่าปีนี้ตั้งเป้าไว้30ล้าน
ตอนนี้เราตั้งเป้าไว้30 ล้านเนื่องจากว่า cash flow เรามีประมาณนี้ค่ะ
งั้นถ้ามองไปเลย3ปี5ปีแนวโน้มธุรกิจมองยังไงครับ
แนวโน้มธุรกิจจริงๆเป้าหมายเราเนี่ยถ้าขยายเต็ม capacity ได้ถึง200 ล้านบาทค่ะ
ซึ่งคิดว่าทำได้ในเวลา 4-5 ปีไหมครับ
5 ปีค่ะสบายค่ะ
เวลาขายไปที่ร้านค้าเนี่ยต้องมีเครดิตกับเขาไหมคะหรือว่าเก็บเป็นเงินสด
จริงๆรายเล็กเก็บเงินสดค่ะแต่ถ้าเป็นรายใหญ่ค่ะคู่ค้ารายใหญ่จะเป็นเครดิตค่ะจะมี contract เครดิตที่ยาวที่สุดค่ะถ้าเป็น modern trade ก็60 วัน
ดูแล้วเหมือนต้องมีเงินที่ไปจมสต็อกอยู่พอสมควร
สินค้าจะไม่ค่อยเราผลิตตามออเดอร์เลยค่ะ shark ค่ะเพราะว่าเราสินค้าพวกนี้พอลูกค้าออเดอร์เขาจะออเดอร์ 2-3 วันล่วงหน้าค่ะฉะนั้นในสต็อกเนี่ยเราจะมี safety stock อยู่แค่ 25% ค่ะ
ใน Shark Tank Thailand Season 5 มีเงินลงทุนจาก Shark รวมทั้งสิ้น 308ล้าน5แสนบาท และถ้าคุณอยากเติบโตในการทำธุรกิจ อยากมีconnection ที่ดีในการต่อยอดธุรกิจ นี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวเดินไปข้างหน้า กับ Shark Tank Thailand เปิดรับสมัครแล้วทาง www.sharktankthailand.com